มีหน้าต่างไหมข้างหน้า
มึงจะเอาไว้ส่องเหรอ
<laughs> กลัวมันทึบไปว่ะตรงนี้ข้างหน้ากับข้างๆเราจะสร้างบ้านแค่ตรงนี้หลังเดียวใช่ไหมหรือว่ายังไง
สร้างแค่ตรงนี้หลังเดียว
โอ
ที่เหลือเดี๋ยวกูทำเป็นเต็นท์เอา
อ่า คอกหมูไว้ถัดจากมึงแล้วกัน
กูสร้างอันกี่บอกอ่ะหนึ่งสองสามสี่
อ๋อก็คือให้
ห้า
ให้กลัวเอานี้ออกใช่ไหม
เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด คือเอา คือทำเล้าหมูไว้ใต้โครงสร้างบ้าน
อ่าก็คือวางนี้
อืม
กูไม่มีขวาน
นะ
ไอ้ขวาน
กูก็ไม่มี
<laughs> ขาดแขนแม่ง
ทั้งที่ทรัพยากรก็มีตั้งเยอะแต่
เออแต่เราไม่หยิบมาใช้ไง
ไม่มี
จริงๆเราขยายมาตรงนี้อีกก็ได้นะที่กูตัดไว้ก่อน แต่เดี๋ยวซ่อมตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ แล้วก็จะวาง เป็นรั้วไปฝั่งนู้น ไม่ใช่รั้วสิ ไอ้อะไรนะ tower โปรเจกต์เรา <laughs> โปรเจกต์กูใหญ่มากแต่กูไม่ทำอะไรเลย แค่ปรับหน้าดินกับฟาร์ม
เสีย
<laughs> คนคนทำอยู่นู้น <laughs> เราเตียงไว้ที่เดิมใช่ไหม แล้วมันจะไม่มานอนเตียงเราแล้วใช่ไหม
อืม ใช่
เพราะมันมันได้เตียงสามเตียงแล้วเนาะ เฮ้ย กูเจอผี เอาแล้วมัน แล้ว แล้วชาวนามันจะเอาข้าวเราไปไว้ไหนอะ
มันเอาไว้ในตัว
เอาเหรอแล้วเราเราจะเอามายังไงอะ
อืม
ไอสัตว์
เราวางไม่ได้
ไอสัตว์เอ้ย ขโมยอะ มันตีแล้วมันก็วางเม็ดแล้วมันก็จากไป
อืมแล้วมันก็จะเอาไปเลี้ยงคนในหมู่บ้าน
เฮียจริง เฮียจริงๆอ๋อไปฮิวใช่ไหม
ถ้ามันมีขนมปังเยอะๆมันก็จะเอาไป ให้กันแล้วก็ทานกัน
อืม
ไป
อุ้ยเชี่ยตกใจหมด <laughs> ก็กำลังเพลินเลย
ว่าเราต้องทำทางเข้าบ้านเอง
ใช่แหละ
นี่ทำไมมีแต่ภารกิจเพิ่มเป็น
แหละ มีให้ทำเต็มเลย
ถ้าเรามีเหล็กใช้ขนาดนี้สร้างโกเลมเอง
ก็ใช่ไง
ต้องสน เกิด
ไม่ต้องสนแล้วว่ามันจะสร้างให้เราไหม แต่ปัญหาคือโกเลมมันไม่เดิน หนีชาวบ้านใช่ไหม
ไม่เดินหนีชาวบ้านมันก็จะอยู่กับ ชาวบ้านแต่
อืม อืม
โอ้โหเหล็ก
เยอะมากไหม
เยอะดิสี่ชุดแล้วเนี่ย
เฮ้ย อะไรมันจะขนาดนั้น
โอ้โห
แต่กูก็เชื่ออยู่ ดูจากลูกธนูแล้วเออ ไอ้สัสเอ้ยซอมบี้มันตีกูสองตัวแล้วก็กูเด้งตกหน้าผาตาย หมู่บ้านชาวประมงนี่เราควรทำเป็นแบบแนวไหนอะ บ้านยื่นออกไปในน้ำเหรอ
นะ
ทำแบบไหนมันถึงจะสวยวะ
ก็แค่ทำริมตลิ่ง นั่นแหละ
อืม เหมือนแบบเหมือนทางเดินในน้ำปะ เฮ้ยทางเดินในน้ำทางเดินบนน้
อืม ทางเดินที่มันมียื่นไปในน้ำนี่แหละ
ำอืม
แล้วก็มีหมู่บ้านตามทะเล
ไอ ขอใช้บริการธนูฟรีหน่อยครับ
เอาเลยครับ
<laughs>
เดี๋ยวมันจะลด
เหี้ยอะไรนี่
มาเอาไป
เยอะจริงเฮ้ยทิวเฮ้ยมันมันเยอะเกินไปเมื่อกี้กูกูดึงออกใช่ไหมมันขึ้นมันขึ้นมาสามดอกแล้ว
ใช่
วิเดียวเองอะ
อันนี้กูแค่ขนาดกูลดมาสองกล่อง
เกินไป มานี่ มีสองหลังละ แต่ว่าบ้านอาจจะดูพิการหน่อยนะครับ ทิวที่มันเป็นช่องไม่ใช่ creeper ระเบิดนะกูจะสร้างบ้าน <laughs>
โอ้ย
เชี่ยแล้วดาวเต็มเลย อุ้ย มันเล่นของแรงเล่นของแรงเหรอ เล่นของแรง ฟาร์มไปดิ ฟาร์มไปดิฟาร์มไปดิ ฟาร์มไปดิ ฟาร์มไปดิแตก แตก ของเพียบเลยว่ะทิว พวกเกาะพวกอะไรเต็มเลย
เงียบจนล้น
จริง
จนกูต้องสร้างสตอเรจมา
อุ้ย เชี่ยเอ้ย
รับของ ไม่ไหวว่ะ
มอนมัน
บอกเลย
แล้วมอนมันเยอะขยันเกิดชิบหาย
กูเอามาสร้างโควิดสัก สองตัวแล้วกันนะ ฝั่งนู้นตั้งเสาเอกอยู่อะแล้วก็ กำลังดูแปลนอยู่
กูใช่ไหม
ทางสวยดีนะถึงรถชันเลย ก็ดูดี
กูวาง กูวางแปลนไว้เฉยๆแต่ว่าพอสร้างขึ้นมาแม่งไม่สวย
ดูดีอยู่
ตรงนี้จะเอาไว้ทำเป็นร้านอะ แบบ
อืม
ของตกแต่ง
หวังว่ามันคงไม่เดิน
มันยังไม่ <laughs> มันยังไม่มีคนไงทิว คนเราคนเรามันอันนี้ มันผลิตหรือยัง
ไม่รู้อะ ผมไม่ได้ไปยุ่งยาก
เออยังไม่ได้ไปดูเลยอะลืมเลย เดี๋ยวไปดูข้างบนหน่อย ได้กี่คนละ
สามคนนั้นเนี่ยมันไม่ได้ มีขนมปัง
อุ้ย
มันไม่มีเตียงเพิ่มด้วยไงต้องมีเตียงเพิ่ม
อ๋อเหรอ กันซอมบี้เด็กไม่ได้ อุ้ย
ก็นึกว่าจะไม่ผ่าน โอ้ไปดิ ผมก็นึกว่าจะไม่ผ่าน
เฮีย เฮียต่อหน้าต่อตาคุณเลย เฮีย
ตก ไปก่อน
ต่อหน้าต่อตากูเลย
สูงขนาดไหนกันเชียว อืม
เกาะ
จากซอมบี้
เกาะเหล็กก็เอาไม่อยู่ อุ้ยเฮีย เวน อ๋ออุ้ยอุ้ยทิวโทษโทษ
เหลือต่าง
โทษโทษโทษ ซอมบี้เด็กมันเอาไม่อยู่ มึงมีผงกระดูกวะ เอาให้ต้นนี้
ตรงนี้กระดูกเองเลย
เอ้ย
มึงมานั่งพูด ยังไงอ่ะ
เทศกาลยิงนก
เฮ้ยไม่ได้ มันก็ทำโอเคนะ
อะไรนะ
แล้วทำดีอยู่
แต่ว่ามันกันซอมบี้เด็กไม่ได้ดิ
อืม
คิดอยู่ว่าจะเอาอะไรใส่กับ อันนี้ดี ใส่ตรงเป็นหน้าต่างอะ
มันก็เพิ่ม น้ำมันเกลือก็ได้
เพิ่มอะไรนะ
สแลนมาก็สแลนมาวางเพิ่มอีกเลเยอ
อ๋อสลับเล็กๆใช่ไหม
ทำไมต้องเอาหลังคาสีหลังคา
หลังคาไหนสวยวะ
มัน มันมึงสลับแมทเรียล
อะไร
เพราะว่าหลังคาเห็นแล้วเอาจริงก็ หนัก
ไม่เป็นไรเกม มันคือเกมทิว
เอาเถอะ
อุ๊ยเชี่ย
มันก็สวยอยู่
กูจะตายแล้ว อืม อืม
กูยกน้ำ กูยกน้ำหนักเล่นก่อน
อุ้ยเชี่ยแม่งยิงไม่โดนเลยวะ ข้าวกูก็หมดแล้ว กูอยู่ตรงนี้นานมากอยู่ <laughs> มันไม่สวยอ่ะทิว เอาสแลบมาวางแล้ว มึงมาดูดิข้างล่าง
แต่จะไม่สวยแต่ว่าก็กันซอมบี้
อุ้ย บ้านกู <laughs> บ้านกู แม่งเอ้ย นี่แหละ กูเลยอยากได้โกเลมอ่ะ แต่ว่าโกเลมมันก็ไม่อยู่ไง
ตัวเล็กมันไม่ทำอะไรสเปเกอร์
แล้วมันไม่อยู่กับที่ด้วยเพราะมันไม่มีคนอ่ะ แต่ว่าแมวมันเกิดข้างบนแล้วใช่ไหม
อืม
เออ ถ้ามีคนแมวมันก็จะเกิดแหละ อีเวนนี่ บ้านกูแตกเป็นรูไหมเนี่ย <laughs> ที่หายไปครึ่ง บ้านของฉัน
ข้างล่างเดี๋ยวอ่ะเราตัวเล็ก
เอาดิ แต่ว่าต้องเอาคนลงมาก่อนอ่ะ
มึงตีเชือกกูออกไปหมดแล้ว
นี่นี่นี่ สามอัน หนึ่ง สอง สาม ข้างหลังนะ
เฮ้ยแมวน้ำตาลเพิ่งเคยเห็นแมวน้ำตาล
เชือกมึงอยู่ข้างล่าง ไว้ใจ
เรืออยู่ไหนเอาใส่เรือ
เรือกูเพิ่งไปทิ้งเมื่อกี้นี่ ไม่ใช่ทิ้งสิ <laughs> อ๋อ ลากมา
เอาแมวลงไปตัวหนึ่งไหมล่ะ
มึงจับได้ปะ
นี่ไงน่ารักด้วย
ทำไมกูไม่เห็นชื่อมึงวะ ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ตัวนี้น่ารักไปอ่ะไม่อยากเอาไปไว้ข้างล่างเฮ้ยทำไมมันสีน้ำตาลเลยจัง
ก็บอกอยู่ เอาเชือกจับเหรอ อ๋อ เออเออเนาะ มึงไม่มีปลาเหรอ
ไม่มี
มานี่มึงอ่ะ <laughs> เที่ยวแมวมึง <laughs> ห้อยไว้ก่อน จับจองไว้ก่อน ได้สองตัวเนี่ย
อืมได้แล้ว
ก็หาตกปลาเล่นไหม
มึงเอาแมวมาด้วยก็ได้นะ
จับทันไหมอ่ะ
ถาม
แม่งวิ่งห่วงสวิงเลยเนี่ย
ไอ้ตัวนี้มันบล็อกอาชีพอะไร armor ไม่อ่ะกูอยากเอาตัวที่มันยังไม่มีอาชีพ
กูว่าจะขี่เรือแล้วโดดลงไปเลย <laughs> แต่แมวแมวกูน่าจะตายอะ แมวน่าจะไส้แตก เอาแมวขึ้นเรือไงเออแต่ไม่เป็นไรลงมาละ แล้วแมวธรรมชาติมันจะหายไหมเนี่ยทิว
มันก็เกิดมาเรื่อยๆถ้าเป็นคน
เดี๋ยวเอาผูกไว้กลางหมู่บ้านเลยแล้วกัน เราทำที่ตกปลาดีกว่า หานั่งตกปลาแล้วกัน ชิวจัด รอดใช่ไหมรอด
เรือตกจากที่สูงไม่มีทาง
ใช่แล้ว
เอาคนมาส่ง
<laughs>
เออโอ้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  ไปเป็น
อืม เวียน ทำไมไม่ดรอปอ่ะ
อากาศมันร้อน เราเก็บไม่ได้ด้วย เราปลาฝน
เนี่ยเมียเนี่ย กูได้แค่อันเดียวเอง
มันมีบล็อกอาชีพ
ตรงนี้ไม่มีอะดิ นั่งตกปลา เฮ้ย ธนู enchant Mending Power พัน เฮ้ยแต่ว่ามันตกปลาเร็วอยู่นะ อ่ะ แป๊บเดียวปลากินเบ็ดแล้วเนี่ย เกียร์กวนปลาก
อ้าววิลเลเจอร์ไปู เอ้ามันวิ่งไปไหน
มึง
ต้องทำต้องทำเขตขั้น วิลเลเจอร์กับ พื้นที่เราครับ
ทำไมกูไม่เข้าใจอ่ะมันโดดเข้าไปได้แต่มันโดดออกไม่ได้มันคือเหี้ยอะไรวะ
ไม่มันไต่อะไรสักอย่างเข้ามา
ไม่มันโดดมันโดดเข้าอันนี้แหละ
เนาะ
เหรอ หรือโดดไม่ได้วะ
ไม่นะ
หรือว่ามันมันไต่กองฟางที่กูอันนี้ไว้ น่าจะใช่
มันไต่กองฟ้า
กูเลยเปลี่ยนที่แล้ว
มันไต่กองฟ้า
อืม
ดูแม่งมันวิ่งเล่นอยู่บนบ้านเต็มเลย
บล็อกเดียวออกได้ปะ
กูเหนื่อย กูเหนื่อยว่ะ
บล็อกเดียวออกไม่ได้ด้วย
ย้ายบ้านไปหมด
เอา ที เอ็น ที ลงแม่ง
แม่งเอ้ย ปวดหัวจริงๆเชื่อ แล้วกูก็ต้องมาปวดหัวมึงอีกโกเลม แต่แต่ละตัว
เฮ้ยทิวมึงเอาข้าวล่อไปได้ปะ กูจะเอาโกเลมออก
โลดเลย ไม่กูจะนอน
เอ๊ะ มานี่
อย่างน้อยกูก็ทำโน่นนี่นั่นเสร็จ
เอ้า เชือกกูหายไปไหนล่ะเฮ้ย
อยู่ดีไม่ว่าดีเอาวิลเลจเจอร์มาทำงาน พังหมดเลย
ข้าวอยู่ไหนหมด ฝูงม้าฝูงแกะ หนีหมดแล้วแม่ง
พังโอ้พังหมดทุกอย่าง
ข้าวกูหายไปไหนหมด
วุ่นวาย
เอ้ยเอ้ยข้าวหายหมด วัวกูหาย
ข้าวอยู่ในของเอง
มันหายหมดเลยอ่ะ
หรอ
ข้าวอยู่ในกล่องวัว
เออ
แม่งหนีหมดแล้ว
เป็นไงล่ะเอาคนมาทำนา
หนหวย
ไม่มีข้าวให้วัวกินดิ
จ้างคนทำนาแม่งหนีหมด
มันทำนาเขาไปเลี้ยงข้าวให้แฟนเขาอยู่ในบ้าน
ไอสัตว์เอ้ย เด็กเหี้ย วัวมึงก็
พอแล้ว
โง่เหลือเกิน
กูเหนื่อย เหนื่อยแล้ว
วัวมึงมานี่มึงโดดลงมาเลยมึงไม่เป็นไรหรอก เออ เอาวัวกลับคอกกูก็จะไปนอนแล้ว